หากจะพูดถึงรถเมล์ไฟฟ้าในประเทศไทยเราหลายๆคนก็คงนึกถึงแบบนี้ รถเก่าควันดำเสียงดัง ปล่อยคาร์บอนสร้างมลภาวะใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อนมาดูคลิปนี้ก่อนครับ รถเมล์เป็นขนส่งมวลชนที่อยู่คู่กับประเทศไทยเรามาเป็นเวลานาน แต่ถ้าถามว่านานแค่ไหนก็คงเดาไม่ยาก เพราะดูจากสภาพรถอายุก็คงไม่ใช่น้อยๆ เผลอๆบางทีเราอาจจะเคยขึ้นรถเมล์คันเดียวกับคุณตาคุณยายเลยก็ได้นะ ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ระยะยาวของประเทศไทย ให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกของไทย เพื่อให้ทุกภาคส่วนนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ส่งเสริมการผลิตและการใช้พลังงานที่ปล่อยคาร์บอนต่ำ ส่งเสริมอุตสาหกรรมรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ดังนั้นการโดยสารรถเมล์จะเปลี่ยนไป เพราะการมาของแพลตฟอร์มเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นด้วยรถบัสพลังงานไฟฟ้าและแอป THB Go ของไทยสมายล์บัสจะช่วยให้คุณภาพและความลื่นลมของผู้โดยสารดีขึ้น รถเมล์ไฟฟ้าไทยสมายล์บัสมีขนาด 31 ที่นั่ง ปัจจุบันนะครับ ออกวิ่งให้บริการจำนวน 120 คัน เส้นทางการเดินรถเนี่ยก็ตามภาพเลยครับ สำหรับใครที่กังวลรถเมล์ไฟฟ้านี้จะดีอย่างไร ปลอดภัยจริงไหม มลภาวะทางเสียงจะหายไป มลพิษทางอากาศจะค่อยๆหมดพลังในอนาคต ถ้ามีรถจากไทยสมายล์บัสมาให้บริการแทนรถเมล์ format เก่าๆ แถมมีการจำกัดความเร็วอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยการตรวจจับผ่านระบบ GPS แบบเรียลไทม์ให้คุณรู้พิกัดตำแหน่งการเดินรถ และเช็คจำนวนเบาะที่ยังว่างอยู่ได้ด้วย และรถคันนี้ไม่มีบันไดด้วยนะ อ้าว อย่าเพิ่งอึ้งนะครับ บันไดยังมีให้ขึ้นลง แต่เพราะรถเมล์เป็นแบบชานต่ำ จึงมีทางลาดให้คนพิการที่นั่งรถเข็นสามารถขึ้นลงรถได้แบบ Friendly Design ในขณะเดียวกันแอป THB Go รองรับทั้ง Android และ iOS เลยนะ ถือเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญในการเปลี่ยนประเทศไทยสู่การเดินทางด้วยพลังงานสะอาด เชื่อมต่อการเดินทางได้ครบวงจรไม่ว่าจะเป็นรถเรือราง และยังตอบสนองไลฟ์สไตล์สังคมไร้เงินสดด้วยการสแกน QR Code ชำระเงินได้เลย และในอนาคตเส้นทางการเดินรถของไทยสมายล์บัสจะขยายครอบคลุมเส้นทางทั่วกรุงเทพและปริมณฑล สนับสนุนภารกิจลดภาวะโลกร้อนและฝุ่น PM 2.5 เพื่อก้าวเข้าสู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ในประเทศไทยเป็นรายแรก โดยฝีมือคนไทย 100% Thai smile bus รถรักโลก clean bus เดินทางด้วยรอยยิ้มใส่ใจสิ่งแวดล้อม